ที่ว่า
สวัสดีค่ะมาฟังเรื่องของลีอานะคะ
คนที่ไม่ชอบดื่มกาแฟเลยเนี่ย พอได้ชิมของเราปุ๊บเนี่ย จะอยากชิมต่อจะอยากลองต่ออันนี้คือข้อแรกข้อที่สองนะคะอารมณ์ของกาแฟจะไม่หายคุณดื่มไปปุ๊บเนี่ยคุณยังมีอารมณ์ของความเป็นกาแฟอยู่แต่มันไม่ได้แบบถึงขั้นที่ว่าเข้มจนกินไม่ได้หรือว่าจางจืดเป็นน้ำไปขนาดนั้นมันยังมีความเป็นกาแฟคนที่บอกเข้มคุณสามารถที่จะเติมอะไรลงไปได้เติมน้ำผึ้งหรืออะไรก็ได้ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการ แคลอรี่หรืออะไรนะคะ คนที่ ชอบรส จัดๆขมๆนะคะ มันก็ยังได้รสชาตินั้นอยู่อันนี้คือหัวใจของกาแฟของ รีอานะคะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าคืออย่างที่บอกเนาะกาแฟเนี่ยเราซื้อที่ไหนก็ได้เรากินที่ไหนก็ได้นะคะแต่เราซื้อที่นี่คือเราได้ส่งเสริมยูทูบเบอร์ให้มีรายได้สิ่งที่ รีอาต้องการก็คือการที่ได้ส่งเสริมรายได้ให้กับยูทูบเบอร์ทุกๆคนหรือแม้แต่ตัวแทนนะคะที่ได้เข้ามาทำกับเราเนี่ยให้มีรายได้ที่เสถียรที่มั่นคงมีทุกๆเดือนทุกๆเดือนอันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะคือการได้ช่วยเหลือกันได้เป็นครอบครัวเดียวกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะนอกจากที่จะให้ทุกคนมีรายได้แล้วเนี่ยเราจะส่งเสริมกิจกรรมกับชุมชนอะไรได้ซึ่งก็เป็นเรื่องของในอนาคตต่อไปนะคะอันนี้ก็คือมาฝากในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่2ตัวนะคะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเราก็มาพัฒนาร่วมกันว่าวิตัวไหนที่จะตอบโจทย์ทั้งในตัวส่วนของ FC เองแล้วก็ตัว YouTuber เองที่เหมาะสมแล้วก็คิดว่าเราจะสร้างรายได้ไปด้วยกันให้ได้ตลอดนะคะให้ได้แบบทุกๆเดือนให้มีรายได้ที่เสถียรนะคะนอกจากรายได้จากทางYouTube เองนะคะอันนี้ก็
ถามทานเย็นใส่น้ำแข็งอร่อย
ค่ะ สำหรับคนที่ชอบนะคะ
กาแฟเย็น
กาแฟเย็นนะคะเราสามารถที่จะชง2ซองใส่กันแล้วก็เติมน้ำเย็นได้เลยนะคะคือตัวนี้สามารถเติมน้ำแข็ง ค่ะตัวนี้สามารถที่จะเป็นทั้งกาแฟเย็นกาแฟร้อนได้นะคะแล้วก็ปริมาณการดื่มเนี่ยคือเท่าไหร่สามซองเนาะที่โรงงานเขาบอกไม่ควรเกิน ไม่เกินต่อวันคือ3ซองอย่างตัวนุ้เองนุ้ดื่ม เช้า1ซองนะคะช่วงบ่ายนุ้ก็ทำเป็นกาแฟเย็นนะคะคือแล้วในสถานการณ์ที่เราออกไปไหนไม่ได้หรือว่าสถานการณ์โควิดนะคะเราสามารถที่จะชงดื่มอยู่ที่บ้านได้ก็ได้อรรถรสรสชาติที่ดีเช่นเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญคือคนที่ดูแลรูปร่างอยู่แล้วนะคะทานคู่กับ รีอาได้ไหมทานได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรเนาะยกเว้นแต่ว่าลูกค้าจะทานกาแฟไม่ทานเลยนะคะทานกาแฟน้อยเราอาจจะลอง ในปริมาณน้อยๆดูก่อนนะคะก็จะไม่ได้มีผลอะไรส่วนเรื่องของการช่วยเรื่องการลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง มากน้อยแค่ไหนตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องการคุมหิวนะคะจริงๆนะสารสกัดเนี่ยก็จะเอามาจากกล่องแดงเอามาปรับเป็นกาแฟเป็น coffee แต่ว่าการออกฤทธิ์หรือว่าการให้ผลลัพธ์จะไม่ชัดเท่ากับตัวรีอานะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยถ้าใครที่ต้องการที่จะเน้นในเรื่องการดูแลรูปร่างให้ผลลัพธ์ชัดเจนเหมือนท่านทนายนะคะแนะนำในเรื่องของรีอาแต่ว่าถ้าใครที่
พากันร้อน
ชอบกาแฟและไม่อยากมีในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักแคลอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะติดกาแฟรีอาไว้ติดบ้านได้นะคะก็จะได้ทั้งรสชาติที่อร่อยนะคะได้ความเป็นกาแฟแล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของปริมาณแคลอรี่ด้วยค่ะ โอเค ประมาณนี้
มีคอมเมนต์อะไรไหมครับ มี FC เขาสอบถามอะไรไหมครับ มี FC สงสัยไหมครับ ในคอมเมนต์แต่ละช่อง
<laughs> แต่อยากให้คนเรา
มีครับตอนนี้ครับลุงครับ
ครับ
มีจะสั่งซื้อกล่องหนึงครับแถมแก้วใช่ไหมครับ
กล่องหนึ่ง
290 บาทจาก 450 ใช่ไหมครับ
อย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ FC อยากได้แก้ว
ครับ
ไปทานคู่กับกาแฟถูกไหมฮะ
ครับผม
ถ้าซื้อแก้วเพียวเลยนะครับ 450
ครับแล้วอยากได้กล่องกาแฟ
แต่ถ้าอยากได้นะครับ กาแฟบวกแก้ว
ครับ
นะครับ
ในราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าซื้อแยกนะ
ครับ
รีอาคอฟฟี่290 นะครับ
ครับ
บวกกับแก้วแก้ว 450
ครับ
นะครับ ยกเซตแบบนี้นะฮะ
เซตนี้
คำนวณราคา แต่ไม่อยากให้ซื้อแบบนี้
อ๋อครับ
ซื้อแบบนี้คุ้มกว่า โปร 5 นะครับ โปร 5 รีอาคอฟฟี่5 กล่อง ได้กาแฟรีอาคอฟฟี่แถมกล่องหนึ่ง
โอเค
นะครับ แล้วก็ซื้อแก้วได้ในราคาแค่ 290 บาท แบบนี้คุ้มกว่า
เข้าใจแล้ว
แบบนี้คุ้มกว่านะครับ นะแบบนี้คุ้มกว่า
อืม
นะแต่ถ้าจะซื้อแบบนี้ได้นะครับ ซื้อได้ แต่ว่าถ้าจะให้คุ้มค่านะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนพี่ๆยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ซื้อเป็นโปร
อ๋อ
ซื้อเป็นโปรนะครับ
ครับ
แนะนำว่าซื้อเป็นโปรจะคุ้มมากกว่านะครับผม
เราคิดว่าซื้อคู่นะมันจะเท่าไหร่ยังไง
ซื้อคู่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับซื้อคู่เท่าไหร่
ถ้าซื้ออย่างนี้คำนวณที่
แต่อันนี้จะขายเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
เขาอยากว่าซื้อคู่ว่าเท่าไหร่
แก้วนี้มีจำกัดมันเป็น limited edition นะครับ ที่เราจัดมาเพื่อที่จะเข้าคู่กับโปรโมชั่นนะครับ
เขาอยาก
แต่ถ้าอยากซื้อมันก็จะซื้อได้ แต่ว่ามันมีค่อนข้างจำกัด
ครับ
นะครับ
อ๋อ
แพ็คกล่องจะเป็นอย่างนี้แก้วนะครับ
อ๋อ ครับ
นะฮะถ้าบอกว่าถ้าอยากซื้อแบบนี้ขายไหมขาย
ครับครับ
นะครับ ขายยูทูบเบอร์ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากกล่องเนี้ย
ครับ
80 บาท
โอ้ครับ
นะครับ 80 บาท
ครับ
นะครับ
เขาอยาก
ทีนี้ราคารวมนะครับ
ราคาคู่
นะรวมค่าส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ 780 บาทถ้วน
ครับผม
780 บาทถ้วนนะครับ
ครับ
ซื้อแบบนี้
ก็ โอเคครับเอาหนึ่งชุดครับ
นะฮะ ครับผมเอาแบบนี้หนึ่งชุด
ชื่อหมอหนุ่มนะครับชื่อหมอหนุ่มนะครับ
ครับ
ชื่อหมอหนุ่มนะครับโน้ตให้ด้วยนะครับทีมงาน
ครับผม เดี๋ยว จะโอนตังค์ให้รอบหลังเลยครับเพราะตัง
ได้ครับ
อยู่ในโทรศัพท์ผม
ได้ครับได้ครับอ๋อนี่
จดชื่อไว้เลยครับจดชื่อไว้เลยครับหมอหนุ่มนะครับ
โอเคนะครับถ้าซื้อแบบนี้หมอหนุ่มนะครับมีค่าคอม80
ครับผม
บาท
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับผม แต่ถ้าซื้อเป็นโปร
ครับ
นะครับจะคุ้มค่า
ครับครับ
มากขึ้นนะแนะนำซื้อเป็นโปรนะครับ
นี่ ครับ
สินค้าที่เป็นเสื้อแล้วก็
นี่ไงถามมาเลย
ผ้าเช็ดตัวแล้วก็กับกระเป๋าเนี่ยก็คือ
ไม่ถาม
ครับ
ทาง
อืม
ยูทูบเบอร์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันนี้ยูทูบเบอร์ได้ถ้ามียอดสั่ง
ฮะ
ครับผม
ถูกต้อง
ผ่านช่องนะครับ
หมอหนุ่มก็ซื้อไปแล้วล่ะ
นะฮะตรงนี้ก็ กระเป๋านี้นะครับสำหรับ มอบให้กับยูทูบเบอร์นะฮะจะมอบให้กับยูทูบเบอร์ของแท้ 100% นะครับผม
ครับ
ครับ
นะฮะของแท้ราคาตามป้ายนะครับประมาณ 1,900 บาท
ครับ
นะครับประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้เนี่ย
ครับ
สำหรับนะครับ FC ซื้อผลิตภัณฑ์ Ria ครบ 6 เซตนะครับโปร 5 อย่างที่แนะนำเมื่อกี้
ก็ได้รับเหมือนกันอีก
อันเนี้ยก็จะให้ยูทูบเบอร์เลย
อืม
ครับ
นะครับ 6 เซตให้ยูทูบเบอร์เลย
มีจำกัดเหมือนกัน
นะฮะ อันนี้ก็มีจำกัดนะมีมาให้แค่4ใบ
อืม
ครับมี4 ใบเท่านั้นนะครับ
ใครถึงก่อนได้ก่อน นะครับอันนี้6เซตแต่ถ้าเป็น7เซตอ่ะ ถ้าเป็น7เซต
สะสมได้สะสมได้
บอก
สะสมได้
นี่
สะสมรับตัว
มีอะไรอีกคำ
ครับผมสามารถสะสมนะครับแล้วก็รับ
ทองคำมีกี่เซต
ทองคำเนี่ยของเราจะเป็นลักษณะของการจับแจก
จับแจก
นะฮะจับแจกให้กับ
FC
FC นะครับ
นะครับจับแจกกับ FC เป็นรางวัล
ทุกออเดอร์ทุกๆสิทธิ์นะครับผม FC ก็จะมีสิทธิ์
ไอ้นี่มัน 400
นะฮะในการ
อยากได้แก้วอยู่เนี่ย
จับแจกรับทองคำ
ครับ
นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยป้าแตนเป็นคนมาจับให้ นะฮะ
ก็ FC อยากได้
ใช่ครับเมื่อตอนเย็น ครับผมเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผม
เดี๋ยวไงผมขออนุญาตแจ้งโปรนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ใช่ครับของ
จะไล่ตั้งแต่เสื้อนะ ซื้อโปร5ครบ3เซตรับเสื้อโปโล ไปในราคา
990 บาทครับผม
เสื้อ 990ซื้อครบ3เซตนะครับ
ครับผม ครับ
ยูทูบเบอร์มาเลือกเอาเสื้อสีไหนก็ได้เอาไปเลย1ตัว
อันนี้ก็มีจำกัดเหมือนกัน
นะครับ น่าจะมีสักไม่เกิน 5-6 ตัวครับ
มี6ตัว
<laughs> มี6 ตัวเอง
ครับผมมี6 ตัว
นะฮะ คือของรางวัลเราจะพยายามไปคัดสรรมาเพื่อที่จะ
ค่ะสำหรับคลิป
ครับ
ให้ยูทูบเบอร์ได้ใช้จริง
นี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
นะครับเสื้อกระเป๋าเราจำเป็นต้องมีผ้าเช็ดตัวเราจำเป็นต้องมีเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม